สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะฮะ ลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับเป็นกระแสข่าวของราฟาเอล วารานนะครับที่เราเอามาพูดถึงกันในทุกๆวันนะครับมันมีการอัปเดตขึ้นมาแบบเรื่อยๆเนาะนะฮะก็ต้องเอามาพูดถึงกันมาบอกกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งรายงานล่าสุดจากโมฮัมเหม็ดบูฮับซี่นะครับนักข่าวของ IMC Sport เป็น สื่อชื่อดังของฝั่งฝรั่งเศสนะครับรายงานกันออกมาว่า ตอนนี้ Manchester United เนี่ยขยับเข้าใกล้การคว้าตัววารานไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่า แมนยูเนี่ยได้มีการคุยเรื่องของรายละเอียดสัญญานะครับแล้วก็เม็ดเงินค่าเหนื่อยของวารานเรียบร้อยแล้วนะครับมีการเปิดโต๊ะเจรจาเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวแล้วกันกับทางฝั่งนักเตะเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เหลือแค่เพียงว่ามีการเข้าไปพูดคุย กับทางเรอัล มาดริดในเรื่องของค่าตัวแล้วก็ให้วารานเนี่ยไปพูดคุยกับเรอัล มาดริดด้วยว่า จะมีข้อตกลงอย่างไรจะอยู่หรือจะย้ายหรือว่าอะไรอย่างไรนะครับถ้าจะย้ายเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่ก็เหลือแค่นี้แหละนะฮะส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยทาง IMC เนี่ยบอกว่าชัดเจนครับว่าแมนยู ขยับเข้าใกล้แล้วนะครับใกล้ที่จะคว้าตัวแล้วนะเหลืออีกขั้นตอนเดียวเท่านั้นครับหรืออีกประมาณ2ขั้นตอนก็คือมีการมาเปิดตัวอะไรต่างๆนั่นแหละแต่ว่า เอาอีก step หนึ่งเนี่ยก็คือรอในเรื่องของการเคลียร์อนาคตของวารานก่อนว่า Real Madrid เนี่ยจะยอมปล่อยหรือเปล่าอย่างที่ว่ากันไปนะครับ ทีนี้มันก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกหลายๆแหล่งนะครับตอนนี้ หลายๆแหล่งเนี่ยเล่นข่าวมาเป็นเสียงเดียวกันครับทางฝั่งอังกฤษทางฝั่งฝรั่งเศสนะครับทางฝั่งสเปนเนี่ย มีหลายๆสื่อครับเล่นข่าวกันออกมาว่าตอนนี้วารานก็น่าจะมีการบอกปัด สัญญาฉบับใหม่ของเรอัล มาดริด ก็ค่อนข้างที่จะ 100% ไปแล้วนะครับซึ่งนักเตะเองเนี่ยต้องการไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆ ในช่วงซีซั่นหน้าแล้วก็ปลายทางเนี่ยน่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเรอัล มาดริดพยายามรั้งแล้วนะครับแต่ว่ารั้งไม่อยู่นะฮะ ขณะที่ Daily Express สื่ออังกฤษเนี่ยก็บอกว่าราคาค่าตัวก็น่าจะเท่าเดิมครับประมาณ50ล้านยูโรนะฮะซึ่งแมนยูน่าจะยอมจ่ายหรืออาจจะเป็นการผ่อนชำระอะไรก็ตามแต่ก็ต้องรอดูกันแต่ตอนเนี้ย เรื่องของการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวเนี่ยก็เรียบร้อยมีการคุยกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ทางฝั่งอังกฤษทางฝั่งสเปนทางฝั่งฝรั่งเศสก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันอย่างที่บอกกันมานะครับ ทีนี้ครับทาง โรมาโน่นะครับโรมาโน่เนี่ย tier หนึ่งชื่อดังเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นนักข่าวที่น่าเชื่อถือแล้วกันนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเขาบอกว่าดีลเนี่ยมันยังไม่เสร็จสิ้นนะแต่ว่ามันคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับแมนยูเนี่ยติดต่อกับเรอัล มาดริดโดยตรงแล้วแล้วก็พวกเขาเนี่ยกำลังคืบหน้าในเรื่องของการคว้านักเตะรายนี้นะฮะ ซึ่งแมนยูต้องการนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากนะครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะ แมนยูกำลังรอคำตอบจากวารานเช่นเดียวกันด้วยครับว่าเขาต้องการอย่างไรนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะชัดเจนแหละว่าวารานต้องการย้ายไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูข้อตกลงกันว่า ข้อตกลงจะออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับมันถึงเวลาที่ทั้งสองสโมสรเนี่ยจะมีการเจรจากันแล้วแมนยูทำงานอย่างหนักมากๆนะครับในเรื่องของการเจรจาดำเนินการพูดคุยอยู่ตลอดเวลานะครับโดยปัจจัยสำคัญก็คือแมนยูเนี่ยต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความต้องการของเรอัล มาดริดว่าเขาต้องการเรื่องของเม็ดเงินหรือว่าเรื่องของสัญญาอะไรอย่างไรแหละก็พูดกันง่ายๆครับว่าต้องรอคำตอบจากเรอัล มาดริดแล้วก็ต้องรอคำตอบจากวารานนะครับสถานการณ์เนี่ยมันก็ชัดเจนขึ้นแบบเรื่อยๆนะฮะเนี่ยคือโรมาโน่ก็รายงานคล้ายๆกับ3สื่อ 3-4 แหล่งที่ผม กล่าวมาก่อนหน้านั้นนั่นแหละนะฮะแล้วก็แถมทั้งในเรื่องของ เคเรนทิปเปียนะครับจริงๆเนี่ยว่ากันว่าแมนยูก็ยังมีโอกาสความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเคเรนทิปเปียเหมือนกันนะครับคือโอเคแหละเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยเคยพยายามคว้าตัวเคเรนทิปเปียมาแล้วนะครับในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนแต่ว่าเป็นข้อเสนอที่แป๊กกันไปนะครับแล้วก็เรอัล มาดริดมีการตั้งค่าตัวสูงถึง40ล้านยูโรนะครับซึ่งดีลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าแมนยูรับทราบครับว่าเคเรนทิปเปียเนี่ยอยากที่จะกลับมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งนะครับแล้วก็เขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของแมนยูด้วยอย่างที่เราทราบกันเนาะแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ยังเท่าเดิมอยู่แล้วก็คือแมนยูรับทราบครับว่าทิปเปียอยากมาแต่ฝั่งแอตมาดริดเขาก็พยายามรั้งแบบเต็มที่เหมือนกันมันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายซิโมเน่ก็ต้องการให้ทิปเปียอยู่กับทีมต่อไปนะครับซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ย เราก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับว่าทางเดียโก้ดาโลแบ็คขวาที่เพิ่งกลับมาจากการยืมตัวเนี่ยจะมีการย้ายออกจากทีมไหมหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับแบ็คขวารายนี้หรือเปล่านะครับถ้ามีการขายดาโลออกจากทีมบางทีแมนยูอาจจะลองกลับไปคว้าตัวเคเรนทิปเปียอีกรอบหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ข่าวนี้ก็ ทำให้เราได้ลุ้นเหมือนกันในเรื่องของเคเรนทิปเปียถ้าใครยังลุ้นอยู่นะที่ให้แมนยูคว้าตัวทิปเปียนะครับก็พอลุ้นได้แต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยากอย่างที่โรมาโน่กล่าวมาซึ่งถ้าพูดถึงในรายของเดียโกดาโลความคืบหน้ากับมิลานเนี่ยซึ่งตอนนี้แมนยูยังคงปฏิเสธเกี่ยวกับข้อเสนอการยืมตัวของมิลานอยู่นะครับซึ่งมิลานต้องการยืมตัวแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดซึ่งแมนยูบอกปัดไปแล้วนะครับคือยังไม่เป็นที่พอใจแล้วกันนะฮะอาจจะอยากลองใช้ไปก่อนก็ได้มั้งนะครับในช่วง pre-season ผมก็ยังไม่ทราบนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่า จริงๆนักเตะก็พร้อมที่จะย้ายอยู่แล้วถ้าเกิดแมนยูปล่อยนะครับ แล้วก็อีกกระแสหนึ่งนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของการคว้าตัวเคเดนทิปเปีย กับทางวารานเนี่ยตามรายงานจาก The Express เนี่ยสื่ออังกฤษเนี่ยบอกว่ามีการตกลงกันได้แล้วเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวนะครับซึ่งมูลค่าทั้งคู่เนี่ยรวมๆกันแล้วน่าจะประมาณ 60-70 ล้านปอนด์ได้รวมๆกันนะครับไม่น่าจะเกิน80แล้วกันนะครับตีประมาณนี้เผื่อที่มันจะมีการโดนใส่ออปชั่นเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้าไปอีกนะครับก็น่าจะมีการตกลงค่าตัวประมาณนี้นะตามรายงานข่าว gossip ออกมาจาก Daily Express นะฮะเรื่องของเม็ดเงินที่แมนยูจะต้องจ่ายเกี่ยวกับ2ดีลนี้นะครับ ในรายของดิโรเลนโซนะครับ ซึ่งเพิ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็โรมาโน่เนี่ยมีการยืนยันอยู่แล้วนะครับว่าดิโรเลนโซเนี่ยจะมีการต่อสัญญากับทางนาโปลีไปอีกแบบระยะยาวนะครับแล้วก็ในที่สุดก็มีการประกาศชัดเจนครับว่าดิโรเลนโซก็ต่อสัญญาจริงๆนะครับกับนาโปลีไปจนถึงปี 2026 ก็เป็นการสยบข่าวลือการย้ายทีมไปนะครับซึ่งก็เป็นการแสดงจุดยืนแสดงอะไรที่มันชัดเจนจากโรมาโน่นะว่าแหล่งข่าวของเขาเนี่ยเชื่อถือได้มากเลยทีเดียวนะครับจริงๆโรมาโน่บอกว่าเดี๋ยวนี้มันลุ้นไม่ได้ตั้งแต่2วันก่อนแล้วนะครับก็ยังมีคนแอบลุ้นอยู่แต่ว่าสุดท้ายก็แป๊กจริงๆนะฮะตามที่โรมาโน่บอกครับว่าไม่ต้องลุ้นจริงๆนะ แล้วก็ข่าวก็10ต่อมานะครับมีรายงานจากมาดริดดิสเรอัลมาดริดนะฮะก็ เป็นสื่อจากฝั่งสเปนแล้วกันแล้วก็เป็นแหล่งข่าวที่มีการเปิดเผยเรื่องของเรอัลมาดริดนะฮะเป็นสื่อสายตรงนะครับเขาก็ได้มีการเล่นข่าวกันออกมาซึ่งมันก็คล้ายๆกับสื่ออังกฤษที่มีการเล่นกันออกมาก่อนหน้านั้นอย่างเทเลกราฟด้วยนะครับ ซึ่งสื่อสเปนสื่อนี้เขาบอกว่าความต้องการของเอดูอาโด คามาวิงกาเนี่ยก็คือการที่ได้ย้ายไปเรอัลมาดริดในช่วงซีซั่นหน้านั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดให้เรอัลมาดริดเนี่ยไปยื่นซื้อคามาวิงกาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะยากนะครับแต่เรื่องของซีซั่นหน้าซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะรอให้คามาวิงกามีการย้ายแบบฟรีๆมากกว่านะครับก็ ดูเหมือนว่านักเตะเนี่ยเต็มใจแบบ 100% ด้วยนะเต็มใจที่จะรอด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องการเลือกย้ายไปทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ มันก็อาจจะทำให้ PSG ที่มีความสนใจหรือว่า Manchester United ที่มีความสนใจก็น่าจะล้มเลิกความต้องการไปจริงๆเทเลกราฟก็บอกนะครับว่าเหมือนกับแมนยูไปติดต่อแล้วนะครับ แล้วก็ไปสอบถามแล้วแล้วก็เหมือนก็โอเคนะเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินต่างๆพร้อมจ่ายแต่ว่า เหมือนกับใจของนักเตะเนี่ยมันไปลีกสเปนมากกว่า ก็อาจจะล้มเลิกก็ได้เหมือนกันนะครับในดีลนี้มีโอกาสเหมือนกันนะก็อย่างที่โรมาโน่แล้วก็นักข่าวคนอื่นๆนะครับเขาบอกว่าคามาบิงก้าเป็นเป้าหมายที่แมนยูชอบครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักนะฮะ แล้วก็ในรายของลินการ์ดนะครับตามรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับบอกว่าเวสต์แฮมยังคงมีความต้องการ เซ็นสัญญาคว้าตัวลินการ์ดอยู่นะครับซึ่งเวสต์แฮมกำลังรอการตัดสินใจของลินการ์ดนะฮะว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรในช่วงอนาคตข้างหน้านี้นะครับคือลินการ์ดเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับทางโอเล่นั่นแหละโดยตรงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตก็น่าจะได้คำตอบเร็วๆนี้นั่นแหละนะฮะก็รอติดตามกันนะครับ ในรายของเดนนี่อิงครับเดนนี่อิงเนี่ยก็ยังคงมีข่าววนเวียนกับ Manchester United แบบต่อเนื่องนะครับ รายงานล่าสุดออกมาจาก The Express นะฮะเป็นข่าว gossip นะครับเขาบอกว่าเดนนี่อิงเนี่ยไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีม Manchester United ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แล้วก็เดนนี่อิงเนี่ยสัญญาใกล้ที่จะหมดกับทางเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับ ก็ซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะมีการได้ย้ายแบบฟรีๆไปได้นะครับแต่ทีเนี้ยนะครับก็คือเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่ต้องการปล่อยเดนนี่อิงไปแบบฟรีๆถ้าจะปล่อยก็ขอปล่อยในช่วงซัมเมอร์นี้เลยแล้วก็เตรียมที่จะเสนอให้กับ Manchester United นะครับ ซึ่งโอเลกุน่าโซชาเองก็ไม่ปิดโอกาสที่จะหากองหน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเดนนี่อิงก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่แมนยูอาจจะให้ความสนใจก็ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตแข้งของ Liverpool ก็ตามนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีข่าวเชื่อมโยงกับท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ด้วยนะครับที่สเปอร์ก็กำลังมองหาตัวทดแทนแฮร์รี่เคนอยู่นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราว ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ หยิบยกมาพูดถึงการสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ